นี่นะ แหไปปลาบู่ตัวส่ำแขนนี่ บ่อนคักอยู่เด้ เงียบกริบมันอยู่ในดง เอ๊ะ ไปเสียมไปกระแยงตัวหนึ่ง ตอนแรกมันสิยกมาใส่กล่องนะ บ่จับเอานะ หลุดปุ๊บลงน้ำจุ่มโลด โอ้ย มันสิส่ำขวดพี้ละหัวมัน อ้าว บ่มีผู้ใดสิแหบินโชว์จักบาท
แห้งตัวเดียวหยดเลย
อ๋อ เป็นปลากันนั่นล่ะ
โอ้ย เอา ข้างกันนี่ โอ้ย มีแต่ผู้เซียนๆ ข้อยคือเฮ็ดบ่เป็นแนวนี้
หน้ามันน่าจะบ่ใส่
โอ้ย จะเปียกกระโดดได้แล้ว มันถึงเลย แกถามไปทางผุ้นเด้อบาดนี้ ลัดกัน บ้านลัดไปลัดมา
ปลาใหญ่มีจักตัว มันที่ตึกตักตึกตักอยู่เลย
โอ้ย น้ำขุ่นปลาเนี่ยต้องมีก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวสุดยอด โอ้ย ผมเก็บปลาเล็กปลาน้อยไป
ปลาใหญ่ทีหลัง ออกไปเลย
บ่ซ่วงว่ะ
นี่ตัวหนึ่ง
ใส่บ่แทงออกบ่ได้ โดดกลางกระบาดเลยนะ โอ้ย นั่น
เห็นบ่อนซะก่อนแล้วว่ะ
โดดโดด เปียกแล้วมาเปียกกระโดด
บ่มีปลาอีหลี
โอ้ย นี่เป็นเก่าอีก จากร่อง
อยู่ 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 นี่
เป็นจังได
เป็นจังได โอ้ย โอ้ย ปลาช่อน ปลาช่อน โอ้ย
ตัวท่อแขนคิวนี่
โอ้ย คักคักคัก เอ้ย หวานบ่มี นี่
โอ้ย
อุ้ย ฟ้าว
ทั้งผีฟ้าว ทั้งผีตกป่น เดี๋ยวบอกให้หยุดเอากระสอบมา ก็บ่ได้ย่างหลายรอบ
โอ้ แหมันดีตัวนี้ให้ ตัวแรกของวัน แยกหัวเก็บเอาไป
ชมปลาค่อใหญ่เพิ่นก่อน
เดี๋ยวได้ชม เดี๋ยวได้ชม
เป็นภาษาที่ตัวนี้ตัวเดียวจัก
ตัวนี้ถืกแหมุดก็อู้อาอู้อาอยู่ดอก
ไม่มา